ต่อไปบ้านนี้นะ
สาธุสาธุ มาแต่เช้าบ่นอน สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา อายุวันโนสุขังพลังสาธุอันนี้ก็คือยานางแม่มเด้อแม่มเพิ่นออกทีวีนะเพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามผู้ใจบุญไปวัดใดก็เห็นเพิ่นไปซอยวัดซอยว่าเนาะอันนี้เป็นผู้ใจบุญบ่เท่าจักเถื่อได้นี่ ปีใดก็เห็นคือเก่าเนาะนี่แม่ไม่ออกแม่มเนาะขออนุโมทนาเด้อเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเพิ่นก็มา ซอย เพิ่นก็มาซอยพ่อขออนุโมทนาเนาะเพิ่นผู้ใดอยากให้เพิ่นประกาศอารมณ์พวกข่าวเนาะก็ติดต่อหา
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีไอ้ไมโครสบายดีได้เด้อ
สบายดีสบาย
สบายดีเด้อแดงไปเอาไปใส่นี่ ตอนนี้อยู่วัดใดอยู่เฮาอยู่
East Bethel. East Bethel.
มินนิโซตา
Minnesota.
บุญพระเวทเนาะ
บุญพระเวท
ดีใจที่ว่าได้มาพ่ออ้ายเฮานี่เพิ่น ใจใหญ่แล้วก็ take care ดีหลายเนาะอ่ะที่ไปเบิ่งคุณแม่ได้บัดนี้ไปหาอีแม่เนาะ สบายดีอีแม่ก่อนเนาะสบายดีแม่เอ้ยคุณแม่รัศมี80ยังแจ๋วแม่เอ้ยจะเป็นผู้งามเนาะ นี่ล่ะงามหลายเนาะแม่ ดีใจที่ได้มาพ่อแม่ได้แม่เด้อจำเขาน้อยได้อยู่ตีโอ้ย อายุสำนี้เนาะเขาของามสำเจ้านี่ล่ะแม่ คุณแม่รัศมีเนาะหวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะจำเพิ่นได้เนาะแม่เมื่อนี้บุญอย่างเจ้า
สิมาเชิญพระอปคุต
พระคุด
พระอปคุตมาเฮ็ดบุญกัน
โอ้แม่นหวา
แม่เป็นผู้มา
โอ้สาธุ
แม่เป็นผู้เชิญมานี่นะ
แม่นบ่
บุญจะออกไป
เจ้าเจ้างั้นแสดงว่าลูกก็มีบุญเนาะเอาแม่ ขอบใจดีใจที่เจอแม่เด้อแม่รัศมีเนาะหวังว่า ทักทายพี่น้องแฟนคลับกันหน่อยนะแม่
สบายดีทุกคนมาบุญนำกันเด้อ
เพิ่นเป็นเจ้าภาพกันเทศเนาะ โอเคพี่น้องเราติดตามอัปเดต ขอบใจเด้อแม่เด้อโมทนาสาธุเจ้า เจ้า มาเจอแฟนคลับรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว
ยังสาวยังสวยอยู่เลย
โอ้ยกันแม่เมธบุญก็เลยงามคนเราต้องจิตใจ อารมณ์ดีแจ่มใสเนาะบ่เครียดบ่ซีเรียสใครจะเป็นไรปล่อยเข้าไป โอเค ดีใจแล้วจำกันน้อยได้อยู่เนาะ จำกันได้อยู่โอ้ยขอบใจเด้อ ดีใจบ่มาเจอสาวแหม่มเจอลูกแหม่มเจอเด็กดีใจบ่แม่
ดีใจเห็นลูกมาเลยดีใจหลาย
บ่ได้
พ่อกันเดิง
เนาะ เจ้ายังเจอมาได้เนาะ
จื้อน่ะคอยเห็นอยู่ในหูอยู่ในโพสต์คอยอ่ะเห็นอยู่ตลอด
แม่ตู้ใส่อย่างตู้
ไปตู้เพื่อ
แม่ตู้เผือก
ตู้เพื่อตู้เพื่อ
เซฮายลุงสอดูเซฮายลุงสอเมืองใต้
ลุงชอเอ้ยอยู่ดีมีแห้งบ่ ສຸຂະພາບແຂງແຮງຢູ່ບໍ່ ນີ້ນີ້ນ້ອງ?
ສົ່ງຢາມາໃຫ້ກິນແດ່.
ເອີ ສົ່ງຢາມາໃຫ້ກິນແດ່ ເຈັບຫົວເຂົ່າຫຼາຍນີ້.
ເອີ ດຽວຈະເອົາຄລິບນີ້ໄປຝາກລາວເດີ.
ເອີ
ບາຍ
ບາຍ.
นี่เป็นการอัญเชิญองค์พระครุฑขึ้นมาจากน้ำเพื่อจะมาบุญพระเวส สาธุเด้อ.
ເປັນຫຍັງຍຸງອອກມາ
9 ບາດ.
ບໍ່ໃຫ້ຝົນຕົກຝົນລິນເດີ ຂ້ານ້ອຍເອີຍ.
ພວກແມ່ອອກ
ເບິ່ງໄດ້
ຮັບພອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ຄົນມາຫຼາຍໆ ມາຄ້ຳມາ
ຄົນມາຫຼາຍໆເດີ ມາວັດມາວາ ໂຕ
ຮັບພອນເດີ.
ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານກໍໄດ້ ເບິ່ງໄດ້ ແມ່ທໍລະນີ ສັກຫຼັກເມືອງນຳໝູ່ນີ້ແລ້ວ ຄຸ້ມຄອງ ຄຸ້ມຄອງ
ພຸດເທ ກຸກຳມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາ
ຍັງ
ພຸດໂທ ປະຕິຄັນຫາຕຸ ອະຈະຍັນຕັງ ກາລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະພຸດເທ.
ສາທຸ.
ກາເຍນະ ວາຈານະ ວະເຈຕະສາ ວາ ທຳເມ ກຸກຳມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ທຳໂມ ປະຕິຄັນຫາຕຸ ອະຈະຍັນຕັງ ກາລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະ
ສະບາຍດີ ອັນນີ້ແມ່ນນາງແໝ່ມບໍ?
ນີ້ <laughs> ຈຳສຽງກໍໄດ້ນະແມ່. ອີແມ່ຊື່ຫຍັງ?
ອັນນີ້ຊື່ບຸນຈັນເດີ.
ບຸນຈັນເນາະ. ໂອ້ ຂອບໃຈເດີແມ່ ອະນຸໂມທະນາບຸນທີ່ແມ່ເຮັດບຸນເນາະ. ຂອບໃຈທີ່ວ່າຍັງຈຳລູກໄດ້.
ໂອ້ຍ ຈຳໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າລືມຊື່.
ຄຸ້ນໆໜ້າ.
ຄຸ້ນໆໜ້າ.
ບໍ່ໄດ້ອອກທີວີຫຼາຍປີ ແມ່ເລີຍລືມເຮົາ. ເບິ່ງລາຍການລູກປະຈຳແມ່ນບໍ່ແຕ່ກີ້ນະ?
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ມັກຈຸດໃດຂອງນາງແໝ່ມ ມັກຈຸດໃດລາວ?
ມັກເບິດທຸກຈຸດ.
ວ້າຍ
ໜ້າຕາກະສວຍ ມັກເບິດທຸກຈຸດ.
ຊອບທຸກຈຸດເລີຍແມ່ນບໍ່ແມ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເລີບຢູ ຈຸບຈຸບ ທຸ ສາທຸ.
ໂອເຄ
ໃສ່ກອງບຸນທຸແມ່ນະ.
ອັນນີ້ເປັນຂອງໝູ່.
ໂອ້ ໂອເຄແມ່ ສາທຸເດີ ບາຍ ຂອບໃຈ.
ແໝ່ມ ສວຍໄໝ?
ຖືກໃຈບໍ່?
ຖືກໃຈໄໝ?
ນ້ອງເຕ້ຍໃສ່ເບີຫຍັງ?
ນ້ອງໃສ່ເບີ 3.
You like it?
Like it.
ອໍ ສະແດງວ່ານ້ອງເຕ້ຍຊອບທຳມະຊາດເນາະ.
ທຳມະຊາດຈ້າ. ຄົນທຳມະຊາດຈ້າ. ຈາກມິນນີໂຊຕາຈ້າ.
ວັດຫຍັງນີ້?
ວັດອັນນ່າ ວັດອີສແບດໂຕ.
ອໍ ໂອເຄ
ອີສແບດໂຕ ຢູ່ມິນນີໂຊຕາເດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ບາຍ. ເປັນໃດ ໃສ່ໄປນະລະ?
สวยนะ ชอบ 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 น้องใส่เบอร์ 3 นะ
แสดงว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ ມັກທຳມະຊາດ
อันนี้มัน อันนี้กันน้ำ
กันน้ำ
เมืองเจ้ามันຮ້ອນ
มันร้อน
โอเค
ไปเต้นกันร้อน
เชิญเต้นเลย เชิญเต้นเลย ห้าเพลงรวด ไม่มีหลุด เนี่ย เขาบอกว่าสวยโดยไม่ต้องตบซ้ำ ตบครั้งเดียว
จ้า
โอเคจ้า Thank you บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จะมาแชร์สำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้า ถามมาเยอะเลยว่าหน้าพี่แหม่มไปรักษายังไง ดูแลยังไง วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่เป็นแฟนคลับ FC ทั้งหลายนะคะ สวยต้องปรึกษาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตนะคะ นี่ในมือนี่แหม่มใช้ตัวนี้มาเป็นปีที่ 5 ละ เขาเรียกว่าเซรั่มสาหร่ายนะคะ เนื้อครีมจะเขียวๆ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราก็คือโลชั่นดีๆนี่เองนะคะ ปรับสภาพ นี่คือหน้าจริงๆ แล้วเราใช้กล้องแบบถ่ายให้เห็นสดๆเลยนะคะ คือโลชั่นเนี่ยเราจะถูไปถูมาได้ ปัดขึ้นได้ เพื่อจะต้องการให้โลชั่นเนี่ยซึมเข้าไปผิวหน้านะคะ ใครที่สาวๆที่ชอบสวยนะคะ บอกว่าไม่มีเวลาไปนวดหน้า ใช้ตัวนี้แหละค่ะ กลึงๆหน้านะคะ เนี่ยให้เต็มไปเลย ตบค่ะ ตบหน้า ตบ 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 ตบ